นี่ก็จะเป็นแบบบ้านนภจร ลักษณะของบ้านเป็นบ้านสวยรูปร่างคล้ายเครื่องบิน ที่ต่างใครๆก็อาจจะไม่เคยพบเห็นมาก่อน จุดเด่นของบ้านคือความคิดที่แตกต่างไปจากเดิมเพื่อความแปลกใหม่ในวงการสถาปัตยกรรม แม้จะดูแปลกตา แต่ก็แฝงไปด้วยความสุขในทุกๆส่วนของตัวบ้าน โดยมีเฉลียงเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจถึง 3 ด้าน ส่วนประกอบของบ้านประกอบด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องนอน 1 ห้องอาหาร และ 1 ห้องครัว พื้นที่ใช้สอยรวม 199 ตารางเมตร ขนาดของตัวบ้านกว้าง 23.6 เมตร ลึก 20 เมตร ขนาดที่ดินกว้างไม่น้อยกว่า 27.6 เมตร ลึกไม่น้อยกว่า 24 เมตร ราคาตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านบาท ราคาตัวบ้านนี้ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่จะก่อสร้างและชนิดของวัสดุที่เลือกใช้ในการก่อสร้าง ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณการออกแบบพื้น คาน เสา และฐานราก รวมไปถึงการออกแบบโดยใช้โปรแกรม AutoCAD ครับ
การออกแบบพื้นครับ ตามมาครับตามมา <coughs> นี่ครับสมมุติเป็นพื้นหนึ่งแผ่นนะครับ ที่มีการออกแบบความกว้าง ความยาว แล้วก็ความหนามาให้เราแล้วนะครับ โดยมีการกำหนดค่า FC prime FY FS FC J K N และก็ R นะครับ อย่างแรกที่เราต้องหาคือค่า live load live load นะครับ live load dead load super load นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหาค่า total load นะครับ total load นี้เกิดจากเอา dead load live load super load มาบวกกันนะครับ เราก็จะได้ค่า total load ออกมาเป็น 440 กิโลกรัมต่อตารางเมตรพื้นแผ่นพื้น 1 แผ่นนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ด้านคือด้านสั้นและด้านยาว เพื่อที่จะให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับด้านสั้นนะครับ จะมีสูตรอยู่ว่าโมเมนต์มีค่าเท่ากับ CWS กำลัง2โดย C มีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์โมเมนต์สำหรับพื้นทางเดียว W คือน้ำหนักบรรทุกแผ่กระจาย S คือความยาวของช่วงสั้นสำหรับพื้น 2 ทางนะครับ อย่างแรกคือโมเมนต์ลบด้านต่อเนื่องครับ เราก็นำค่า ตัวแปรที่เรารู้ค่านะครับไปแทนค่าเข้าในสมการตัวนี้ ก็จะออกมาเป็นค่า ตัวนี้ออกมาครับ เราก็จะได้ค่าโมเมนต์ลบต่อเนื่องครับคือ 242.58 กิโลกรัมเมตรต่อเมตรครับ ต่อไปคือค่า AS ก็หาเหมือนกันครับ หาได้จากสูตรตัวนี้นะครับ M ส่วน FS คูณ J คูณ D นำค่าที่เรารู้ค่าจาก M เมื่อกี้นะครับ มาแทนค่าเข้าในสมการ ก็ได้ค่า AS ออกมาแบบนี้ครับ 2.53 ตาราง เซนติเมตรครับ แล้วก็ไปเปิดค่าดูในตารางครับ เราก็จะได้ค่าขนาดเหล็กที่เราต้องการมาคือ dB 12 และ 0.30 ต่อไปคือหาโมเมนต์ ด้านลบไม่ต่อเนื่องครับ แทนค่าเข้าในสมการเหมือนเดิมก็จะได้ค่านี้ออกมา คือ 119.16 กิโลกรัมเมตรต่อเมตรครับ แล้วก็ต่อไปคือเป็นการหาค่า AS แทนค่าเข้าในสมการตัวเดิมครับคือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ เมื่อแทนค่าแล้วเราก็ได้คำตอบมาคือ 1.25 ตารางเซนติเมตรไปเปิดดูในตารางอีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะได้ค่าขนาดเหล็กออกมาคือ dB 12 L 0.30 เมื่อเราได้ขนาดของโมเมนต์ด้านบวกด้านลบแล้วก็ค่า AS ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะนำมาเขียน detail นี่คือลักษณะของ detail คานด้านสั้นครับพื้นด้านสั้นครับ ต่อไปคือพื้นด้านยาวนะครับ หาโมเมนต์ลบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับแทนค่าเข้าในสมการที่แล้วก็คือสมการตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ ต่อมาในการหาค่า AS นะครับ นำค่าตัวแปรที่ได้แทนค่าเข้าในสมการเหมือนเดิม ตัวนี้สมการตัวนี้นะอย่าลืมเด็ดขาดนะ มาเปิดตารางดูนะครับ ได้ขนาดเหล็กออกมา ก็ไปหาค่าโมเมนต์ลบด้านไม่ต่อเนื่องอีกหนึ่งครั้ง หาค่า AS ออกมา เปิดดูในตาราง ก็ได้ค่าขนาดเหล็กคือ dB 12 at 0.30 ต่อไปอีกหนึ่งครั้งครับ คือหาโมเมนต์บวกนะครับโมเมนต์บวกแทนค่าเข้าในสมการเหมือนเดิมครับทำเหมือนกับ ลักษณะ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ครับ หาค่า AS เปิดดูในตารางได้ค่าเหล็กมาคือ 12 dB 12 at 0.30 เมื่อเราได้ค่าโมเมนต์ค่า AS เรียบร้อยแล้วครับนำมาเขียนเป็น detail นี่ครับ นี่คือลักษณะของ detail ของคานด้านยาวนะครับ ของพื้นด้านยาวครับ ครับ จบแล้วเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือการออกแบบพื้นครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณการออกแบบคานนะครับ ครับ คานเป็นคานต่อเนื่อง2ช่วงครับ หา shear และ โมเมนต์หาได้จากสูตร ซึ่งดูจากข้อกำหนดมาตรฐานวสท5201นะครับ โดย Live load เท่ากับน้ำหนักพื้นบวกกับน้ำหนักผนังจะได้เท่ากับ 1,108.26 กิโลกรัม ต่อตารางเมตรนะครับ ออกแบบขนาดคานเท่ากับ 0.2 คูณ 0.4 หาค่า AS min เท่ากับ 14 หารด้วย fy คูณด้วย b คูณ d เท่ากับ 14 หารด้วย 5,000 คูณด้วย 20 คูณ 35 จะได้ 1.96 ตารางเซนติเมตร ต่อไปจะเป็นหาค่า AS บวกเท่ากับ m หารด้วย fs คูณ j คูณ d เท่ากับ 765.65 คูณด้วย 100 หารด้วย 1,700 คูณด้วย 0.879 คูณ 35 จะได้เท่ากับ 1.464 ตารางเซนติเมตร นำค่าที่ได้ไปเปิดตารางเหล็ก จะได้ เหล็ก 3 dB 10 นะครับ ต่อไปหาค่า S ด้านลบ เท่ากับ 446.63 คูณ 100 หารด้วย 1,700 คูณ 0.879 คูณ 35 เท่ากับ 0.854 ตารางเซนติเมตร ซึ่งน้อยกว่าค่า AS min นะครับ โดยเราจะใช้ค่า AS min เปิดตารางก็จะได้เหล็ก 3 dB 10 นะครับ และหาค่า AS ด้านลบอีกด้านหนึ่งนะครับ จะได้เท่ากับ 1,191.02 คูณ 100 หารด้วย 1,700 คูณ 0.879 คูณ 35 เท่ากับ 2.277 ตารางเซนติเมตร ซึ่งมากกว่าค่า AS min เราจะใช้ค่านี้ไปเปิดตารางเหล็กเลยนะครับ โดยเราจะใช้เหล็กเท่ากับ 3 dB 10 ครับ เมื่อได้ค่าที่ได้แล้วก็จะมาเขียนเป็น detail ออกมาครับ ครับ detail ก็จะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งการออกแบบคานก็จะมีตัวอย่างการคำนวณเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นการออกแบบเสานะครับ ขนาดเสา 0.3 คูณ 0.3 เมตรนะครับ P เท่ากับ 3,000 กิโลกรัมนะครับ เสาสูง 4 เมตร กำหนดค่า FC prime นะครับ 240 KSC FY 5,000 KSC นะครับ อัตราความชะลูด เท่ากับความสูงของเสา ส่วนด้วยด้านแคบของเสานะครับ ซึ่งเสาเราสูง 4 เมตร ด้านแคบของเสาเท่ากับ 0.3 ได้ค่ามาเท่ากับ 13.33 ซึ่งน้อยกว่า 15 สามารถใช้ได้นะครับ เป็นเสาสั้นได้ R เท่ากับ 1.00 นะครับ พื้นที่ของเสานะครับ เท่ากับ 30 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ เท่ากับ 900 ตารางเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มาหาค่า AS จากสมการนี้นะครับ แก้สมการหา AS ได้ AS เท่ากับ 4.5 ตารางเซนติเมตรนะครับ เปิดตาราง ได้เท่ากับ 4dB 20 นะครับ ต่อไปเป็นการหาระยะห่างของเหล็กปลอกนะครับ ใช้ค่าที่น้อยที่สุด ของค่าต่อไปนี้นะครับ 1 16 เท่าเส้นผ่าศูนย์กลางเหล็กยื่นเท่ากับ 32 เซนติเมตรนะครับ 2 48 เท่าเส้นผ่าศูนย์กลางเหล็กปลอกเท่ากับ 28 เซนติเมตรนะครับ 3 ด้านแคบเสาเท่ากับ 30 เซนติเมตรนะครับ ใช้ครับ ใช้ปอ RB6 at 0.25 เมตรนะครับ detail จะเป็นอย่างนี้นะครับ detail เนี่ยครับ นี่คือ detail และการออกแบบเสา การออกแบบเสาก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ การออกแบบฐานรากแผ่นะครับ
2 ชั่วโมงเมื่อกี้ 2 ชั่วโมงตั้งแต่ 10 โมง
ออกแบบฐานรากแผ่ footing นะครับกำหนดค่า FC prime FY แล้วก็ค่า soil bearing นะครับ เสาตอม่อปลอกเดี่ยวขนาด 30 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ ดีไซน์ น้ำหนักบรรทุก 4,000 กิโลกรัมนะครับ dead load 10%ของน้ำหนักบรรทุกนะครับ ได้เท่ากับ 400 กิโลกรัม จะได้ค่า P เท่ากับ 4,400 กิโลกรัม Area of footing นะครับ เท่ากับ 0.55 ตารางเมตรนะครับกำหนดขนาดเท่ากับ 0.8 คูณ 0.8 เมตรนะครับ แรงดันดินสุทธินะครับ 6,250 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ จากนั้นเรามาคำนวณค่าโมเมนต์ดัด หน้าตัดวิกฤตเกิดที่ขอบตอม่อนะครับ M ได้เท่ากับ 156.25 กิโลกรัม เมตรนะครับ จะได้ D เท่ากับ 3.88 เซนติเมตรนะครับ ได้ค่า T เท่ากับ 10.48 เซนติเมตรนะครับ หรือใช้ T เท่ากับ 30 เซนติเมตรนะครับ D จริง 23.4 เซนติเมตรนะครับ แล้วเปิดตารางหาค่า A นะครับ AS นะครับ เท่ากับ 0.4 ตารางเซนติเมตร หา AS จาก bond stress นะครับ จะได้ค่า U เท่ากับ 11.09 KSC นะครับ จะได้ V เท่ากับ 1,250 กิโลกรัม คำนวณค่า AS นะครับ จากสูตรนี้นะครับ ได้เท่ากับ 4.32 ตารางเซนติเมตร จากนั้นก็เอาค่านี้ครับไปเปิดตารางจะได้ ขนาดเหล็กเท่ากับ 1 dB 32 ครับ ตรวจสอบระยะห่างนะครับ จากสูตรนี้นะครับ ก็จะได้ระยะห่างเท่ากับ นี่นะครับ 2นะครับ ตรวจสอบหน่วยแรงเฉือน แบบคานระยะ D จากขอบตอม่อ จะได้ VB เท่ากับ 80 กิโลกรัม แล้วก็คำนวณมา VB น้อยกว่า 0.53 FC prime นะครับ ก็จะได้ 4.49 KC แสดงว่าโอเคนะครับ ถ้าน้อยกว่า 0.53 FC prime นะครับ ตรวจสอบหน่วยแรงเฉือนนะครับ แบบเสากระทุ้ง ฐานราก ระยะใช้ D ส่วน 2 นะครับ จะได้ VP เท่ากับ 2,217.78 กิโลกรัม VP น้อยกว่า 0.53 FC prime นะครับ ใช้ได้นะครับ จากนั้นนำมาเขียน detail นะครับ เขียน detail ก็จะได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นการออกแบบฐานรากแผ่นะครับ การออกแบบฐานรากแผ่ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการออกแบบแปลนพื้นครับ ในแปลนพื้นก็จะมองเห็นของตกแต่งที่อยู่ภายในบ้านทั้งหมดครับ ส่วนภาพต่อไปก็จะเป็นแปลนหลังคา จะมองเห็นในส่วนของที่เป็นหลังคาด้านบนครับ และต่อไปก็จะเป็นแปลนเสา แปลนคาน และต่อไปก็จะเป็นภาพบ้านในแต่ละด้านทั้งหมดทั้ง4ด้านนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่แปลนบ้านด้านซ้าย แปลนบ้านด้านขวา แปลนบ้านด้านหน้า และแปลนบ้านด้านหลัง ซึ่งการออกแบบนี้จะใช้โปรแกรม AutoCAD ในการออกแบบครับ กลุ่มที่ 12 บ้านนภจร ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ